ขอแสดงความยินดีกับคุณภัทรียา งามลม CEO สาวมากความสามารถ โดยทำธุรกิจเกี่ยวกับการซ่อมบำรุง และล้างทำความสะอาดน้ำแรงดันสูง ในกลุ่มปิโตรเคมี และการกลั่น ที่ได้เข้ารับรางวัล CEO Award 2023 รางวัลที่มอบให้แก่นักบริหาร นักธุรกิจหญิงเก่งแห่งอาเซียน ที่มีผลงานโดดเด่น มีความสามารถ ประสบความสำเร็จในการดำเนินธุรกิจอย่างยั่งยืนค่ะ
ชื่อน้องฝนนะคะ ภัทรียางามลมบริษัท PTY Service จำกัดค่ะ ทำงานเกี่ยวกับ High Pressure Water Jet Cleaning ในส่วนของการบริการในส่วนของกลุ่มปิโตรเคมีค่ะ แล้วก็รางวัลที่รับวันนี้ก็คือเป็นผู้หญิงแกร่งแห่งปีระดับ CEO ค่ะ ค่ะ งานของเราก็ทำเกี่ยวกับพวก กลุ่มปิโตรเคมี งานล้างทำความสะอาดในกลุ่มปิโตรเคมี เช่น High Pressure Water Jet ค่ะ ในกลุ่มของปตท. SCG พวกนี้ค่ะ รางวัลนี้ใช่ไหมคะต้องบอกว่า เป็นนักผู้บริหารที่อาจจะเป็นหญิงที่แข็งแกร่งก็ได้ค่ะในการบริหารทีมงานค่ะแล้วก็แก้ปัญหากับลูกค้าค่ะ การวางแผนการตลาดก็ต้องมองในส่วนของขยายตลาดอยากไปในกลุ่มของเอสโซไทยออยล์บางจากอะค่ะอยากจะขยายตลาดเพิ่มมากขึ้นนะคะในส่วนของการบริการนะคะ ตอนนี้เราอยู่ในกลุ่มของต้องบอกว่าในโซนระยองค่ะตอนนี้ยังไม่ได้ออกรอบนอกเท่าไหร่ค่ะก็มองหา ทางกลุ่มปิโตรทางของ บางจากเอสโซไทยออยล์ค่ะคนที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับเราต้องขอบคุณตัวเองก่อนเนาะอันดับแรกค่ะที่ มีความมุ่งมั่นน่ะค่ะที่อยากจะทำงานบริการแล้วก็แก้ปัญหาให้กับลูกค้าค่ะงานของเราเป็นงานแก้ปัญหาเนาะถ้าลูกค้าไม่มีปัญหาก็ไม่มาหาเราต้องบอกว่าวันเนี้ย PTY ค่ะเป็นนักแก้ปัญหากับลูกค้าในหลายๆกลุ่มค่ะ ก็มีมุมที่ท้อไหมมีมุมที่ท้อค่ะแล้วก็เป็นช่วงโควิดพอดีค่ะบริษัทเราเพิ่งเริ่มเปิดกิจการแล้วก็เราเจอวิกฤตอะค่ะช่วงโควิดเลยแต่วันนี้ต้องขอบคุณทีมงานขอบคุณตัวเองค่ะที่นำพาองค์กรไปได้ค่ะถ้าสามารถที่จะติดต่อในการบริการก็บริษัท PTY Service จำกัด บ้านเลขที่ 33/327 หมู่ 4 ตำบลทับมา อำเภอเมือง จังหวัดระยอง รหัสไปรษณีย์ 21000 หรือโทร 064-623-5639 ID Line PTY 511954 ค่ะ ช่องทางโซเชียลมีค่ะ เป็น Facebook ค่ะ PTY Service ค่ะ search ก็จะขึ้นเลยค่ะ